โอ้
มาไวเหมือนกันนะเนี่ย
มาอย่างกับขายขนมครก เบิ้ลใส่ใครอีกอะ
เบิ้ลใส่ใคร
อ่ะ
ใครถาม
มาคุยเลย
ข้องใจอะไรเปล่า
ไม่คุยก่อนคุยไม่ใครเบิ้ล
ขนาดนั้น
อันไหนพี่เมื่อกี้ ไม่เมื่อกี้ผมไม่ได้เบิ้ลเลย
เฮ้ยพี่ไม่ใช่แล้ววอตเจ็ดครับ
ไม่ใช่
ศึกกู้ภัยอีกแล้วค่ะ เมื่ออาสาสมัครต่างมูลนิธิที่วิ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกันเข้าไปรับเหตุพร้อมกัน เมื่ออีกฝ่ายไปถึงก่อนส่วนอีกทีมที่มาทีหลังเนี่ยก็เลยเข้าไปทักทาย แต่ด้านเจอหมัดสวนกลับ เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามกันได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ตามมาด้วยวะเฮ้ยตามมาได้ไงเนี่ย
โอ้
มาไวเหมือนกันนะเนี่ย
มาอย่างกับขายขนมครก เบิ้ลใส่ใครอีกอะ
เบิ้ลใส่ใคร
อ่ะ
ใครถาม
มาคุยเลย
เรียกมาเลย
มาคุยเลย
มาดิ
ว่าผมเบิ้ลอะไรยังไงเดี๋ยวจอดคุยเลย
ไม่ได้เบิ้ล
ไม่ได้เบิ้ลเลยไม่เพราะว่าผมอ่ะจอดกันรถให้พวกเขาด้วยผมมาคันที่สอง ผมมาคันที่อ่ะเดี๋ยวจอดคุยเลยมาเลย
ใครอ่ะ
เดียว
ใครอ่ะคนไหน
ข้องใจอะไรเปล่า
ใช่ผมไม่ได้คุยอะไรเลย
ลงมานี่ดิลงมานี่ดิ ข้องใจอะไรเปล่า
ไม่คุยก่อนคุยไม่ใครเบิ้ล
ขนาดนั้น
อันไหนพี่เมื่อกี้ ไม่เมื่อกี้ผมไม่ได้เบิ้ลเลย
ไม่ได้เบิ้ลก่อนตามเลย
ไม่ใช่
เฮ้ยพี่ไม่ใช่แล้ววอตเจ็ดครับ
ไม่ใช่
ไปเลย
ไม่ใช่
มึงปิดประตู
ไม่ใช่
โดยหนึ่งในอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงค่ะก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าตนเนี่ยเพียงเข้าไปทักทายเพื่อนอาสาต่างมูลนิธิเท่านั้นแต่ว่าก็โดนหาเรื่องแล้วก็โดนหมัดสวนเข้าไปเราไปฟังเสียงคุณบอยกันค่ะ
ผมก็ได้รับแจ้งมาอีกว่ามีเหตุว40รถชนกันที่ลาดพร้าว101แยก38ผมก็เลยไปที่เกิดเหตุนั้นซึ่งมันต้องผ่านณจุดเกิดเหตุตรงที่ครัวตนุอยู่แล้วซึ่งที่เขาอยู่นะ ก็เลย ตีรถกลับมาเพราะว่าไม่เจอเหตุรถชนก็เลยกลับมาแล้วก็เลยรู้จักกับสยามท่านหนึ่ง ที่อยู่ในที่เกิดเหตุครัวตนุก็เลยจะแซวกันนะถามจอดคุยกันปกติแต่ทีนี้ ก็เลยกลายเป็นว่ามีสยามอีกกลุ่มหนึ่งปี่เข้ามารุมทำร้ายตามคลิปเลยครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยและผมมีหลักฐานทั้งหมดก็คือไม่ได้เบิ้ลรถอะไรใส่เขาเลยทั้งสิ้น
ส่วนทางด้านกรรมการอาสามูลนิธิสยามรวมใจค่ะก็ได้ออกมาชี้แจงว่าอยากให้ออกมาฟังความทั้งสองด้านเพราะว่าคลิปที่ออกมาเนี่ยก็สั้นๆเพียงบางช่วงบางตอนเท่านั้นก็ต้องดูบริบทด้วยค่ะ
แต่ก็ต้องถามกลับไปดูว่าก่อนที่มันจะเกิดเหตุอ่ะบุคคลคนที่โดนกระทำอ่ะ เขาทำอะไรไว้ คลิปในโซเชียลที่เห็นน่ะเป็นคลิปแค่สั้นๆ ผมก็อยากเห็นก่อนหน้านี้เหมือนกัน ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเบิ้ลรถจริงไหม ถูกไหมครับเพราะไม่งั้นน่ะมันก็จะกลายเป็นว่า เอาคลิปแค่หย่อมเนี่ย มาเขาเรียกอะไรเอามาเป็นแบบ เอามาเป็นบรรทัดฐานเอามาเป็นว่า ทำลายร่างกายกันอะไรเงี้ยแบบว่ามาแย่งเคสกันมาอะไรกันเงี้ยผมแต่ต้องดูก่อนหน้านั้นน่ะว่าข้อตกลงที่ผมทำไว้กับสิ่งที่เขาก็ทำเนี่ย มันเป็นแบบไหนครับในที่กรรมการที่ผมคุยกันเฉพาะของกรรมการอาสา ถ้าเกิดผู้กระทำผิด มันจะมีประมาณ3 วัน 7 วัน 1 อาทิตย์ หรือ1 เดือน 3 เดือนไปแล้วไม่หยุดไม่หย่อนโดนจนไม่หยุดไม่หย่อนคือให้ออกจากมูลที่ทันทีผมแล้วก็ จะ ถ้ายังกลับเข้ามาวิ่งอีกจะดำเนินคดีตามกฎหมายของฝ่ายมูลนิธิเขาจะมีทางกฎหมายเขาดำเนินคดีกับบุคคลคนนี้เพราะว่า ก่อให้เกิดความแบบเสื่อมเสียของมูลนิธิครับแต่ว่ามีไหมมีแน่นอนครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ